สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่เกม Poke Saga นะครับ และวันนี้เราก็จะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับ ซึ่งก่อนที่ไปรับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ซึ่งกิจกรรมมาใหม่ รอบนี้ก็จะมีค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็มาที่กิจกรรมแรกเลยนะครับ ก็คือวงล้อนะครับ ซึ่งวงล้อรอบนี้ก็จะเป็นวงล้อฮูป้านะครับ ซึ่งการที่จะสุ่มฮูป้าได้ต้องเติมเท่านั้นนะครับ เติม 300 เพชรได้โอกาส 1 ครั้งนะครับ ก็จะต้องเติมไปเรื่อยๆนะครับ ถึงจะมีโอกาสสุ่มนะครับ ซึ่งสุ่มฮูป้านี้ก็มีโอกาสสุ่มได้แบบเป็นตัวด้วยนะครับ ก็ต้องเป็นคนที่ดวงดีจริงๆนะครับ ถ้าสุ่มได้เป็นชิปก็ต้องสะสมให้ครบ 300 ชิปนะครับ ถึงจะได้คูป้า 1 ตัวได้นะครับ กิจกรรมต่อมาก็กิจกรรมอุปกรณ์คืนนะครับ กิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่ย่อยของนะครับ ย่อยของที่เราคิดว่าเราไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็เอามาให้เป็นชิ้นนี้นะครับ แต้มเอาคืนนะครับ ซึ่งถ้าหมดกิจกรรมก็คือแต้มนี้จะหายไปนะครับ ดังนั้นแนะนำให้ใช้นะครับ ซึ่งสิ่งที่แนะนำก็จะมีอยู่แค่ไม่กี่อย่างนะครับ ตรงนี้ก็แนะนำด้วยนะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องใช้ แล้วก็ไอเทมบวก3นะครับ บวก3พวกนี้ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับใบแม็ก EXP บัตรรวมนะครับ แล้วก็บัตรสุ่มโปเกมอน แล้วก็บัตรฟักไข่นะครับ พวกนี้จำเป็นนะครับ แต่แนะนำให้เอาเป็นบัตรรวม EXP นะครับ กับใบแม็กนะครับ จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าได้ใช้แน่ๆนะครับ ในอนาคต ซึ่งกิจกรรมต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมสุ่มหาเนครอสมานะครับ ซึ่งเป็นเมกาเนครอสมานะครับ ซึ่งมันก็มีโอกาส drop ด้วยนะครับสำหรับเมกาเนครอสมาซึ่งถ้าใครดวงดีจริงๆ ก็ไม่จำเป็นต้องสุ่มให้ครบ 2,000 ก็มีโอกาสลุ้นรับเมกาเนครอสมานะครับ ซึ่งการที่จะทำเมกาเนครอสมาต้องมีเนครอสมาซึ่งเนครอสมาสิ่งที่ต้องใช้ในการทำเมกาก็จะเป็นสิ่งนี้นะครับ อุปกรณ์ระเบิดนะครับ ซึ่งอุปกรณ์นี้ใช้ในการ อัพร่างเมกาของเนครอสมานะครับ ซึ่งมันก็จะอยู่ที่กิจกรรมต่อไปเลยนะครับ ก็คือกิจกรรมเติมเงินรับเนครอสมานะครับ ก็ใครที่เติมเงินได้เยอะที่สุดก็จะได้มีโอกาสได้รับเศษชิปเนครอสมา300 ชิปนะครับ ซึ่งต้องใช้ 300 ชิปถึงจะสามารถแลกเนครอสมาได้นะครับ ซึ่งอันดับหนึ่งตอนนี้เติมไปแล้ว 220,000 เพชรนะครับ ก็ถือว่าเป็นจำนวนที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ใช่เติมนะครับ แต่เป็นการใช้เพชรนะครับ ผมพูดผิดนะครับ ซึ่งท็อปหนึ่งก็ใช้เพชรไปแล้ว 220,000 นะครับ ก็ถือว่าเป็นจำนวนที่ค่อนข้างเยอะอยู่ดีนะครับ ซึ่งแนะนำนะครับ ถ้าใครอยากใช้เพชรให้มาใช้กิจกรรมนี้ก็จะมีโอกาสดรอปของมากมาย อย่างเช่นประดับนะครับ ประดับทันเดอร์ แล้วก็ประดับฮอโอนะครับ ซึ่งเป็นประดับที่ค่อนข้างจำเป็นและคู่ควรนะครับ ซึ่งต่อมากิจกรรมปาฏิหาริย์นะครับ ซึ่งรอบนี้ก็จะเป็นกิจกรรมแลก Resonance กิราติน่า แล้วก็มาสเตอร์ฮูป้านะครับ แล้วก็ไอเทมเฉพาะของฮูป้า แล้วก็เหยือกลงโทษนะครับ ซึ่งใช้พัฒนาฮูป้านะครับ แล้วก็หินแซดอัลตร้าเนครอสมานะครับ และสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย